โอเคครับเราจะดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ2ทิโมธีบทที่4นะครับ หน้า2412ครับเราจะดูข้อที่9ถึงข้อที่18ครับ
2ทิโมธีบทที่4นะครับข้อที่9ถึงข้อ18นะครับ จงพยายามมาหาข้าพเจ้าโดยเร็วเพราะว่าเดมาสได้หลงรัก โลกปัจจุบันนี้เสียแล้วและได้ทิ้งข้าพเจ้าไปยังเมืองเทสะโลนิกา เครเซนได้ไปยังแคว้นกาลาเทียทีตัสได้ไปยังเมืองดาลมาเทีย ลูกาคนเดียวเท่านั้นที่อยู่กับข้าพเจ้าจงไปตามมาระโกและพาเขามาด้วยเพราะเขาเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าสำหรับการรับใช้นี้ ข้าพเจ้าได้ส่งทีคิกัสไปยังเมืองเอเฟซัสแล้วเมื่อท่านมาจงเอาเสื้อคลุม ซึ่งข้าพเจ้าได้ฝากไว้กับคาปัสที่เมืองโตอัสมาด้วย พร้อมกับหนังสือต่างๆและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหนังสือที่เขียนบนแผ่นหนังอเล็กซานเดอร์ช่างทองแดงนั้นได้ประทุษร้ายข้าพเจ้าอย่างสาหัส องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงตอบแทนเขาให้สมกับการกระทำของเขา ท่านจงระวังเขาให้ดีด้วยเพราะเขาได้คัดค้านถ้อยคำของพระเจ้าอย่างรุนแรง ในการแก้คดีครั้งแรกของข้าพเจ้านั้น ไม่มีใครเข้าข้างข้าพเจ้าสักคนเดียวเขาได้ละทิ้งข้าพเจ้าไปหมด ข้าพเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า ขอโปรดอย่าให้พวกเขาต้องได้รับโทษเลย แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทับอยู่กับข้าพเจ้าและได้ทรงประทานกำลังให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงประกาศพระวจนะได้อย่างเต็มที่เพื่อให้คนต่างชาติทั้งปวงได้ยินดังนั้นข้าพเจ้าจึงรอดพ้นจากปากสิงโตนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงโปรดช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากการร้ายทุกอย่างและจะทรงคุ้มครองข้าพเจ้าไว้จนถึงอาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้า สง่าราศีจงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจเอเมน
ร่วมใจกันอธิษฐานครับพระบิดาครับเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่เราจะเปิดพระวจนะของพระองค์ออกขอพระองค์ทรงอยู่กับเรา สอนเราในเช้านี้เปลี่ยนแปลงเราที่จะเป็น ลูกที่ดีขึ้นของพระองค์และที่เราจะเดินติดตามพระองค์ในแบบที่พระองค์ทรงพอพระทัยขอพระองค์เมตตาเราเราขอฝากเวลานี้และทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อที่เราจะดูในเช้าวันนี้ก็คือ เราเป็นเพื่อนแบบไหน ครับเราเป็นเพื่อนแบบไหน นะครับซึ่งเราเห็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลนะครับพูดถึงตรงนี้นะครับในช่วงเวลานี้นะซึ่งสถานการณ์ในชีวิตของอาจารย์เปาโลคือกำลังถูกข่มเหง กำลังอยู่ในช่วงที่ยากลำบาก นะครับและระหว่างที่เขารับใช้พระเจ้าไปนั้นนะครับคนที่ไปกับเขาด้วยก็คือเดมัสคนหนึ่งที่อยู่กับเขานะครับแต่เราเห็นถึงเพื่อนคนนี้ เพื่อนผู้รับใช้คนนี้นะครับในข้อที่10บอกว่าแต่เพราะเดมัสได้หลงรักโลกปัจจุบันเสียแล้ว และได้ทิ้งข้าพเจ้าไปเมืองเทสโลนิกา นะครับเดมัสได้ทิ้งอาจารย์เปาโล ด้วยความที่ ยากลำบากของเขาและเขาก็ ไปหาสิ่งที่ ต้องการของเขาเอง นะครับซึ่ง เราเห็นถึงตรงนี้ว่า เราต้องถามตัวเรา เราเป็นเพื่อนแบบไหน คำถามเนี้ย มันเป็นคำถาม บางครั้ง มันอาจจะเกี่ยวกับการรับใช้ บางครั้งมันอาจจะเกี่ยวกับชีวิตของเราปัจจุบันนี้ ในการเป็นเพื่อนพี่น้องครับ เรามีเพื่อนเราไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนคริสเตียนเสมอไป นะครับการเป็นเพื่อน ไม่ว่าเราจะเชื่ออะไรเราก็เป็นเพื่อนกันได้ แต่พี่น้องครับ แต่ในทางของความเป็นเพื่อนในแบบที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็นนั่นคือสิ่งที่สำคัญ คำว่าเพื่อน เยอะแยะมากมายครับ เราใช้เพื่อนที่ทำงาน เราใช้คำว่าเพื่อนไปเกลื่อนไปหมด คนนี้ก็เพื่อนคนนั้นก็เพื่อนผมเห็นหลายคนนะ อย่างโอบอกคนนี้ก็เพื่อนผมคนนี้ก็เพื่อนผม คือเราเห็นคำว่าเพื่อนเราใช้เยอะมาก แต่พี่น้องครับ เพื่อนแบบไหนที่เราเป็น และเพื่อนแบบไหนที่เขาเป็นต่อเรา เพื่อนของอาจารย์เปโลนะครับตรงนี้เราเห็นถึงอาจารย์เปโลบอกว่าเดมัสได้ทิ้งข้าพเจ้าไปแล้ว เพื่อนแบบเดมัสหรือเปล่าที่เราเป็น หรือเราเป็นเพื่อนแบบลูกา คือหลายๆครั้งพี่น้องครับ คำว่าเพื่อนเราใช้ง่าย จริงๆคำว่าเพื่อนผมว่า มันควรจะไม่ออกจากปากเราง่ายๆ คำว่าเพื่อนมันควรจะมีความหมายมากกว่าแค่คนที่รู้จัก หรือคนที่เราทำงานด้วย คำว่าเพื่อนมันควรจะร่วมเป็นร่วมตาย มันควรเป็นคนที่จงรักภักดีต่อกันไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตของเพื่อนคนนั้นจะเป็นยังไง เรื่องคำว่าเพื่อนกับคำว่า รักเนี่ย ผมว่าสองคำนี้ ไม่ควรใช้ออกปากเราง่ายๆคือ หลายๆครั้งสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้เพื่อนผู้รับใช้ ผมจะ เพื่อนจริงๆเนี่ยมันมีหลายแบบ ในเพื่อนผู้รับใช้ผมก็จะมีคนที่สนิทใกล้ชิด กับคนที่ ผมไม่ได้เรียกว่าเพื่อนผมเรียกว่าพี่น้องผู้รับใช้แล้วกัน แต่เพื่อนจริงๆคือคนที่มีไม่กี่คนครับ ที่ใกล้ชิดกันที่เดินด้วยกันที่รับใช้มีอะไรปัญหาเราคุยกันเราอธิษฐานเผื่อกัน คนเหล่านี้พี่น้องไหมครับ เราอยู่ด้วยกันแบบ ความเป็นเพื่อนไม่ว่าเราจะทุกข์ไม่ว่าเราจะมีหรือไม่มี เขาสามารถโทรหาเราได้เขาสามารถ พูดกับเราได้ และเขาสามารถระบายกับเราได้และเราจะไม่เอาเรื่องเหล่านั้นไปพูดให้คนอื่นฟัง เราไม่ทำลายกันและกันนี่คือเพื่อนจริงๆแต่ไอ้ที่เราเจอกันที่ฟิตเนสไม่ใช่เพื่อน ไอ้ที่เราเจอกันที่ทำงานไม่ใช่เพื่อนบางครั้งมันคือเพื่อนที่ทำงานแต่จริงๆเราไม่ใช่เพื่อน เราเป็นแค่ พี่น้องร่วมงานหรือคนที่ร่วมงาน ที่เขาไม่ได้เป็นเพื่อนจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหมครับเรายังเวลาเราทุกข์จริงๆไม่มีใครอยู่กับเราเลยเวลาเราลำบากจริงไม่มีใครช่วยเราเลย แต่พี่น้องครับสิ่งเหล่านั้นอันนั้นข้างนอก แต่สำหรับเราในเช้าวันนี้เราจะพูดถึงพี่น้องคริสเตียน ที่เราโอเคครับในที่นี่เราเป็นพี่น้องกัน แต่พี่น้องครับในคริสตจักรเช่นกันเรามีเพื่อน คำว่าเพื่อนผมเห็นพี่น้องหลายคน สนิทกันมากกว่าบางคน เป็นสิ่งที่ดีครับ ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นเพื่อนเราหมด แต่ทุกคนเป็นพี่น้องเราหมด คำว่าพี่น้องอีกอย่างหนึ่งแต่คำว่าเพื่อนที่สนิทอีกแบบหนึ่ง และอาจารย์เปาโลนะครับในตรงนี้เราเห็นถึงผู้รับใช้ของพระเจ้าและเพื่อนของอาจารย์เปาโลที่รับใช้ด้วยกันคือเดมัสลูกาและอีกหลายคนที่อยู่ในตรงนี้ แต่คนที่อาจารย์เปาโลพูดถึงสองคนที่ชัดเจน และคนที่สามที่อาจารย์เปาโลพูดชัดเจนตรงนี้ด้วยเช่นกันเดี๋ยวเราพูดถึงอีกทีหนึ่ง แต่ตรงนี้อาจารย์เปาโลพูดถึงเดมัส คนที่ได้ละทิ้งอาจารย์เปาโลไป พี่น้องครับเพื่อนแบบนี้ เราไม่ต้องการ เพื่อนเหล่านี้ ผมไม่ต้องการเพื่อนแบบนี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องก็ไม่ต้องการเพื่อนแบบนี้ และผมเชื่อว่าเราก็ไม่อยากจะเป็นเพื่อนแบบนี้ด้วย ถูกต้องไหมครับ ผมหวังว่าพี่น้องจะไม่เป็นเพื่อนเหมือนเดมัส จริงๆเพื่อนบางคนเป็นแบบนี้จริงๆ พอเวลาที่เขายากลำบากเวลาที่เขาต้องการเขาหลงรักสิ่งที่เขาอยากจะได้ แล้วเขาทิ้งเราเพราะสิ่งที่เขาอยากจะได้ คนบางคนทิ้งเราเพราะว่ามีแฟนใหม่ เอ้ามีแฟนใหม่ต้องทิ้งเพื่อนด้วยเหรอ ใช่ไหมหรือว่าเฮ้ยเพื่อนแฟนบอกว่าคุณต้องทิ้งเพื่อนคนนี้นะแล้วคุณถึงจะคบกับฉันได้ เราทิ้งเพื่อนเพราะแฟน เราทิ้งเพื่อนเพราะงานเราทิ้งเพื่อนเพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้พี่น้องครับถ้าเราเป็นแบบนั้นพี่น้องรู้ไหม เราเป็นเหมือนเดมัส และพี่น้องย้อนกลับไปดู มีเพื่อนจริงๆในชีวิตเรากี่คน แต่จริงๆหลายครั้งน่ะพี่น้องครับ เพื่อนในคำว่าเพื่อนในความหมายเราก่อนหน้านั้นเป็นเหมือนเดมัส จริงๆครับผมก็เคยเหมือนพี่น้องแหละ ในที่ทำงานเก่าผมก็เรียกเพื่อนเหมือนกัน ผมก็เรียกเพื่อนผมเรียก คนที่สนิทแต่พี่น้องไม่ทุกวันนี้เราไม่ได้คุยกันแล้ว เราไม่ได้เจอกันแล้ว เราไม่ได้ติดต่อกันแล้ว เราจะใช้คำว่าเพื่อนได้ไหม ถ้าเราใช้มันก็เป็นเหมือนเพื่อนแบบเดมัสครับ มันไม่ได้เป็นเพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน ไม่ได้เป็นเพื่อนแท้ไม่ได้เป็นเพื่อนที่ เวลาที่ยากลำบากเหมือนตอนนี้ที่อาจารย์เปาโลยากลำบาก แต่มีคนที่ยืนอยู่ข้างๆอาจารย์เปาโล พร้อมเสียสละ พร้อมทุกข์ไปด้วยกัน และคนที่สองที่อาจารย์เปาโลพูดถึงคือลูกา ในข้อ11ครับเจมอ่านข้อ17 11ครับ
ข้อที่ 11 นะครับ ลูกาคนเดียวเท่านั้นที่อยู่กับข้าพเจ้า จงไปตามมาระโกและพาเขามาด้วย เพราะเขาเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าสำหรับการรับใช้นี้
พี่น้องครับเวลาเนี้ย คือเวลาที่ เพื่อนแท้จะแสดงออกมา เวลาเนี้ย ที่เราต้องการเพื่อนจริงๆ ลูกาเป็นคนเดียวเท่านั้นที่อยู่กับข้าพเจ้า พี่น้องครับ เวลาเนี้ย มันบ่งบอกว่านี่คือเพื่อนแท้ และเพื่อนแบบนี้ครับที่เราต้องการ ในเวลาที่เรายากลำบากจริงๆพี่น้องครับ ทุกคนต้องการคนแบบนี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องต้องการคนแบบนี้ แต่พี่น้องครับ สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้น เราควรเป็นเหมือนลูกา ในชีวิตของคนอื่น ในชีวิตของคนอื่นเราควรจะเป็นเหมือนลูกา ที่ไม่ว่าอาจารย์เปาโลจะเจอการข่มเหงมากขนาดไหน พี่น้องครับในเช้าวันนี้ที่เราคุยกันเรื่องนี้ มันไม่ได้ยากมาก แต่พี่น้องรู้ไหมครับ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์เหมือนอาจารย์เปาโลตอนนี้ นี่คือบททดสอบ หลายครั้งผมบอกว่า ผมรักคนนี้ ผมเป็นเพื่อนคนนี้ ตอนที่เราพูดกันต่อหน้าเขาอะไม่ยาก แต่พี่น้องรู้ไหมเวลาไหนที่ยากครับ เวลาที่เจอจริงๆ เวลานี้อาจารย์เปาโลเจอจริงๆเจอการข่มเหงจริงๆเจอคนที่กล่าวหาคนที่คัดค้านคนที่ไม่เห็นด้วยและนำเขาไปขึ้นศาลด้วย ฟ้องเขาด้วย และพี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้น และเวลานี้ มันจะเหลือเพื่อนไม่กี่คน แต่อาจารย์เปาโลพูดคนหนึ่ง ที่เหลืออยู่ข้าพเจ้าคือลูกา เวลานี้คือเวลาที่ทดสอบ นี่คือเพื่อนแท้ ของอาจารย์เปาโล พี่น้องครับในโลกนี้เราต้องการเพื่อน แต่สิ่งที่สำคัญในเช้าวันนี้เราพูดถึงสองประเด็น เราเป็นเพื่อนแบบไหน และเราอยากมีเพื่อนแบบไหน เพราะว่า จริงๆสำหรับผมกับพี่น้อง คำว่าเพื่อนเพราะเราไม่จำเป็นต้องใกล้ชิดกัน แบบเพื่อนทุกคนเสมอไป ถูกต้องไหมครับ เราจะมีเพื่อนไม่กี่คนในคริสตจักรผมเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนพี่น้องหมด แต่พี่น้องจะมีบางคนเท่านั้นที่ใกล้ชิดและเป็นเพื่อนและคอยอธิษฐานเผื่อคอยคุยกัน มีไม่กี่คนหรอกครับ แต่คนที่เราต้องการ คือคนเหมือนลูกา ในคริสตจักรเหมือนกันเราไม่ต้องการเพื่อนแบบเดมัส เพื่อนแบบนี้พร้อมขายเราได้ตลอด พอเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาประโยชน์ที่เขาต้องการเขาขายเราได้ตลอด เขาพร้อมเราจะเอาเราเป็นนินทาเขาพร้อมเราที่จะทำทุกอย่าง เพื่อตัวเขา เพื่อนแบบนี้คือเพื่อนแบบไหนครับข้อ10เพื่อนที่รักโลกปัจจุบันเสียแล้ว เพื่อนแบบนี้พี่น้องเราไม่ต้องการ และพี่น้องครับเรียนรู้จากเดมัส เดมัสเป็นอะไรครับ รักตัวเอง รัก ประโยชน์ของตัวเอง เดมัสเห็นแก่ตัว เพื่อนแบบนี้พี่น้องครับพี่น้องไม่ต้องการ และเพื่อนแบบนี้พี่น้องไม่อยากจะเป็นต่อคนอื่น ถ้าเราเป็นเหมือนเดมัสพี่น้องครับ อธิษฐานขอพระเจ้า พระเจ้าเราไม่อยากเป็นแบบนี้ต่อใคร เราไม่อยากจะเป็นเพื่อนแบบนี้ต่อใคร เราอยากจะเป็นเหมือนลูกา ที่ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นที่เราเรียกเขาว่าเพื่อน แล้วเราจงรักภักดีต่อเขา รักเขาอยู่ข้างๆเขา เวลาเขาดีเราอยู่ข้างเขาเวลาเขาทุกข์เราอยู่ข้างเขาเวลาเขาเจอการข่มเหงเราอยู่ข้างเขา พี่น้องครับเพื่อนแบบนี้ที่เราต้องการ และเพื่อนแบบนี้ที่เราต้องเป็นต่อพี่น้องของเรา ต่อคนอื่น จริงๆหลายครั้งพี่น้องครับ คำว่าเพื่อน อย่าให้มันออกจากปากเราง่าย ถ้าเป็นจริงๆให้เป็นเหมือนลูกา ถ้าเรามีพี่น้องครับผมหวังว่าพี่น้องจะมีแบบนี้ พี่น้องรู้ไหมเพื่อนแบบนี้ของผมมีไม่กี่คนในชีวิต แต่พี่น้องรู้ไหมครับ เพื่อนแท้แบบนี้มันมีค่ามากๆไม่ใช่เวลาดีนะ เวลาที่ไม่ดี เวลาที่เราเจอความยากลำบาก เวลาที่เราทุกข์จริงๆเวลาที่ถูกคนอื่นกล่าวหาข่มเหง เพื่อนคนนี้พร้อมปกป้องเรา พร้อมที่จะอยู่ข้างๆเรา พร้อมที่จะช่วยเรา ลำบากเราไปด้วยกัน ทุกข์เราไปด้วยกัน เราเจออะไรเราเจอด้วยกัน นี่คือเพื่อนแท้ ที่เราต้องการ นี่คือมนุษย์ครับ นี่คือมนุษย์ที่เราต้องการ แต่ผู้หนึ่งเนี่ยผมอยากบอกพี่น้องว่าถ้าเราไม่มีเพื่อนแบบลูกาล่ะ เรามีแต่เพื่อนแบบเดมัสเต็มไปหมดเลยอาจารย์ เรามีแต่เพื่อนแบบนี้เต็มไปหมดเลย เราทำยังไงอาจารย์ พี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้อง ถ้าเราไม่มีเพื่อนในมนุษย์ ที่เป็นเหมือนลูกา เรามีแต่แบบเดมัสส่วนมากจะเป็นแบบเดมัส แต่เรายังมีผู้หนึ่งครับ ที่เป็นเพื่อนที่ไม่เคยทิ้งเรา ไม่ว่าใครก็ตามเราดูข้อที่17 18ครับ
17 นะครับ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทับอยู่กับข้าพเจ้า และได้ทรงประทานกำลังให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงประกาศพระวจนะได้อย่างเต็มที่ เพื่อให้คนต่างชาติทั้งปวงได้ยิน ดังนั้นข้าพเจ้าจึงรอดพ้นจากปากสิงโตนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงโปรดช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากการร้ายทุกอย่าง และจะทรงคุ้มครองข้าพเจ้าไว้ จนถึงอาณาจักรสวรรค์ของพระองค์สง่าราศีจงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจ
เอเมน นี่คือผู้หนึ่งที่เป็นเพื่อน ที่ไม่เคยไม่ว่าเราเจออะไร คำว่าเพื่อนตรงนี้พี่น้องรู้ไหมครับ มันเป็นมาจากพระองค์ และพระองค์เป็นเพื่อเรา ไม่ใช่เพราะเราดีต่อพระองค์ ไม่ใช่เพราะเราควรที่จะได้ แต่พระองค์เป็นเพื่อเรา พระองค์เป็นเพื่อนที่ไม่ว่าเราเจออะไร เราสามารถทูลพระองค์ได้ เราสามารถบอกพระองค์ได้ และพระองค์จะไม่เป็นเหมือนเดมัสในชีวิตของเรา พระองค์จะดีกว่าลูกาอีก และเพื่อนคนนั้นก็คือพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดและในข้อ 17 18 เราเห็นว่าพระองค์ทรงประทานกำลังให้แก่ข้าพเจ้า เป็นเพื่อนของอาจารย์เปาโลและประทานกำลังให้แก่อาจารย์เปาโล และเพื่อจะช่วยอาจารย์เปาโลในการประกาศข่าวประเสริฐและช่วยอาจารย์เปาโลให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆด้วย นี่คือเพื่อนแท้ ไม่ว่าเราเจออะไร คือพระเยซูคริสต์ และพี่น้องครับ ความเป็นมนุษย์เรา เป็นได้แค่เหมือนลูกา แต่ยังพี่น้องครับอย่างน้อยเราต้องเป็นเหมือนลูกา อย่าให้เราเป็นเพื่อน เหมือนเดมัส เพื่อนแบบเดมัสผมเชื่อว่าเราก็ไม่ต้องการ เราก็ไม่ผมเชื่อว่าคนอื่นก็ไม่ต้องการเช่นกัน ถ้าเราไม่ต้องการ เราอย่าเป็น แบบนั้นกับคนอื่น พี่น้องเรียนรู้ คำว่าเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนในคริสตจักร ไม่ว่าเพื่อนสนิทหรือยังไง ให้เราถามตัวเองว่าคนคนนี้ เรารักเขาแบบเพื่อนจริงไหม แล้วถ้าวันหนึ่งเขาเจอการทดลอง เจอการทดสอบเจอการข่มเหง เรายังจะเป็นเพื่อนเขาไหม ถ้าวันหนึ่งเขาทุกข์ยากลำบากจริง เรายังเป็นเพื่อนเขาไหม เราพร้อมที่จะเสียสละเพื่อเขาไหมเราพร้อมที่จะอยู่ข้างๆเขาไหม ก่อนที่เราจะเรียกใครว่าเพื่อน ถามตัวเองก่อน ถามตัวเองว่าเราเป็นเพื่อนแบบไหน เราอยากเป็นเพื่อนแบบไหน ในเช้าวันนี้พี่น้องครับเราเห็นสองตัวอย่าง คือเดมัส ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเป็นแบบนั้นและไม่มีใครอยากจะมีแบบนั้น พี่น้องครับเรียนรู้จากเขา เราไม่ยังเป็นเหมือนเขาแต่เรียนรู้จากเขา แต่พี่น้องรู้ไหมครับเพื่อนแบบเดมัสสัญลักษณ์ของเพื่อนแบบนี้คือเห็นแก่ตัว พี่น้องสังเกตดูนะถ้าคนคนนั้นเห็นแก่ตัว อย่าเป็นเพื่อนกับคนคนนั้น ถ้าใครที่ชอบเห็นแก่ตัวใครที่ชอบเห็นประโยชน์ของตัวเองใหญ่กว่าเพื่อนใหญ่กว่าพี่น้อง พี่น้องครับคนนั้นเห็นแก่ตัวอย่าเป็นเพื่อนกับเขา ถ้าเราเป็นเพื่อนกับคนแบบนี้เวลายากลำบากคุณจะไม่เหลือใคร คุณจะไม่เหลือใครครับ เพราะสัญลักษณ์ของเพื่อนแบบเดมัสคือเห็นแก่ตัว เห็นประโยชน์ของตนเองรักสิ่งที่โลกนี้ให้ พี่น้องรู้ไหมครับเพื่อนที่รักสิ่งที่เป็นของโลกนี้ให้ ไม่เป็นเพื่อนแท้ เพราะอะไรรู้ไหมครับวันหนึ่งสิ่งที่โลกนี้ให้เรา คือเงิน คือสิ่งของ ถ้าวันหนึ่งเขาใช้เงินซื้อ เพื่อนเรา เขาอาจจะขายเรา เขาอาจจะเอาอำนาจมาข่มเราแล้วเขาอาจจะขายเรา เพราะสิ่งที่เป็นของโลก แต่พี่น้องครับ เราไม่ต้องการแบบนั้น เราไม่ต้องการเพื่อนแบบนั้น และพี่น้องครับสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เราไม่อยากจะเป็นเหมือนเดมัส เราถามตัวเราในเช้านี้ สั้นๆครับ เราเป็นเพื่อนแบบไหน ถ้าเราไม่มี เราถามพระเจ้าว่าเราควรจะมีไหม เพราะอะไรรู้ไหม บางครั้งบางคน เราไม่สามารถมีเพื่อนได้ เพราะเราเห็นแก่ตัว เพราะเราเห็นแก่ตัว เราไม่ควรมีเพื่อนครับถ้าเราเห็นแก่ตัวไม่ควรมีเพื่อน เราควรอยู่คนเดียว เราควรมีแค่คนรู้จัก แต่เราไม่ควรจะมีเพื่อน คนรู้จักมีประโยชน์มากกว่าเพื่อน เข้าใจใช่ไหมครับ คนรู้จัก เรารู้จักกันหมดอะทีเนี้ย แต่เพื่อน มันมีมากกว่านั้น มันสำคัญกว่านั้น และ พี่น้องครับ บางครั้งรู้ไหม บางครั้งเราไม่มีเพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะไม่ได้ช่วยเรานะ เพื่อนเยอะไม่ได้ช่วยเรา แต่เพื่อนแท้ครับที่ช่วยเรา เพื่อนแท้ๆแค่คนเดียว มีประโยชน์กว่าเพื่อนเยอะๆ ที่ไม่มีใจ ที่เป็นเหมือนเดมัสพี่น้องครับเราต้องถามตัวเราในเช้าวันนี้ เราเป็นเพื่อนแบบไหน และเราควรจะมีเพื่อนไหม ถ้าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวพี่น้องครับเราไม่ควรมีเพื่อน เพราะเราเป็นเพื่อนไม่ได้ และถ้าเราเป็นแบบนั้นเราควรอธิษฐาน ขอพระเจ้าช่วยเรา ขอพระเจ้าเปลี่ยนจิตใจเรา ขอพระเจ้าเปลี่ยนความคิดของเรา และ ให้เราเป็นเหมือนลูกา ให้เราเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ ที่เวลานี้มีแค่สองคนที่เหลืออยู่ ในเวลานี้ในชีวิตของอาจารย์เปาโลคือลูกา และพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ ผมเชื่อว่า เพื่อนสองแบบนี้สองคนนี้เราต้องการ แน่นอนพระเยซูคริสต์ไม่เคยทิ้งเรา แต่บางครั้งเราต้องการลูกาในชีวิตเราด้วย ใช่ไหม ผมต้องการลูกาในชีวิตผม ยิ่งพี่น้องรู้ไหมยิ่งเป็นผู้รับใช้มันโดดเดี่ยวอยู่แล้ว มันเหงาอยู่แล้ว แต่พี่น้องรู้ไหมครับ ถ้าเรามีเพื่อนแบบลูกา มันก็จะดี บางครั้งรู้ไหมครับความเป็นมนุษย์มันก็คือมนุษย์ มันต้องการ คนบางคนที่เป็นเหมือนลูกาในชีวิตของเรา ผู้รับใช้จำเป็นต้องมี เราทุกคนจำเป็นต้องมี แต่ ก่อนที่เราอยากจะมี เราต้องถามตัวเรา เราเป็นเพื่อนแบบ ก่อนที่เราพระคำในสุภาษิตบอกว่าถ้าเราอยากจะมีเพื่อนเราต้องเป็นเพื่อน เข้าใจใช่ไหมก่อนที่เราจะมีเราต้องเป็นก่อน เราต้องเป็นก่อนให้กับคนอื่นก่อนก่อนที่คนนั้นจะเป็นให้กับเรา เราต้องเป็นแบบเราต้องถามตัวเราในเช้าวันนี้ เป็นเพื่อนแบบ เราอยากเป็นเพื่อนสมมุติผมจะเป็นเพื่อนพี่ปิ๊กผมอยากเป็นเพื่อนแบบไหนกับพี่ปิ๊ก แน่นอนครับทุกคนอยากเป็นเหมือนลูกา บางครั้งเราต้องถามตัวเองว่า เรามีเหมือนลูกาไหม หรือเรามีเหมือนเดมัส ถ้าเรามีแบบบุคลิกเหมือนเดมัสรักโลกเห็นแก่ตัว ไม่สนใจคนอื่น ไม่ทนกับอะไรเลย คนแบบนี้ เราต้องถามตัวเองเรายังไม่พร้อมที่เป็นเพื่อน เหมือนคนบางคนบอกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะมีแฟน จริงไหม เมื่อเวลามีแฟนคุณยังบอกว่าคุณยังไม่พร้อมที่มีแฟน การเป็นเพื่อนเช่นกันคุณต้องถามตัวเองคุณพร้อมที่จะมีเพื่อนไหม การมีเพื่อน ที่แท้จริง มันสำคัญครับ สำคัญมาก เราต้องการเพื่อนแท้ เราต้องการเพื่อนเหมือนลูกา เราไม่ต้องการเพื่อนแบบเดมัสเพื่อนแบบเนมัสเต็มไปหมดครับ ไม่ต้องหาไม่ยาก หาไม่ยากเพื่อนแบบเนมัสหาไม่ยาก แต่เพื่อนแบบลูกาหายาก ก่อนที่เราจะมีแบบนั้น ถามตัวเอง ว่าเราเป็นแบบนั้นไหม เราอยากจะเป็นเพื่อนแบบลูกาในชีวิตของเรา และถ้าเราอยากมีแบบนั้น อธิษฐานครับ ขอพระเจ้าช่วยเรา ขอพระเจ้าเปลี่ยนจิตใจเรา ที่จะมีเพื่อนแบบนั้นที่จะเป็นเพื่อนแบบลูกา และขอพระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลงเรา พี่น้องครับ การเป็นคริสเตียน พี่น้องรู้ไหมมันเหงานะ เราออกจากโลก เราออกจากเพื่อนที่เป็นโลกมา เราต้องการเพื่อนที่เป็นคริสเตียน เพื่อนที่มีความเชื่อเดียวกันพูดภาษาเดียวกัน คือภาษาคริสเตียน เราต้องการแบบนั้น แต่ก่อนที่เราจะมีแบบนั้น เราอยากจะเป็น เพื่อนแท้ให้แก่เขาก่อน เพื่อนแบบนั้นก็คือเพื่อนแบบลูกา เราไม่อยากจะเป็นเหมือนเดมัส เรียนรู้ครับ เรียนรู้ ในเพื่อนที่แบบของพระเจ้า เรียนรู้จากพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเป็นแก่ พวกเรา จริงๆหลายๆครั้งพี่น้องรู้ไหมครับ เวลาเราเจอความยากลำบาก เราสามารถพูดกับพระองค์ได้ แต่บางครั้งเราพูดกับคนไม่ได้พี่น้องเคยเจอไหม บางครั้งเราพูดกับคนไม่ได้ไม่รู้จะคุยกับใคร พี่น้องรู้ไหมทำไมพี่น้องรู้สึกว่าเราคุยกับใครไม่ได้ เพราะเราไม่มีเพื่อนแท้ ถ้าเรามีเพื่อนแท้ เราจะคุยได้ แต่ถ้าเราไม่รู้สึกว่าพี่น้องถ้าเราจะเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งเราต้องรู้สึกว่าเราแน่ใจในคนนี้ ว่าเขาจะไม่ทิ้งเราเขาจะไม่ทรยศเราเขาจะจงรักภักดีต่อเรา เราถึงจะกล้าเปิดใจกับเขา แต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะพูดกับใครได้ คนเดียวที่เหลืออยู่ที่เราพูดได้และพระองค์พร้อมที่จะอยู่ข้างเรารับฟังเราเสมอคือพระเยซูคริสต์ และทุกครั้งพี่น้องครับเวลาเราทุกข์ พระองค์ไม่ได้เป็นแค่ผู้ฟัง แต่พระองค์ประทานกำลังให้เรา พระองค์ประทาน พระองค์ปกป้องเรา พระองค์อยู่ข้างๆเราเวลาเราร้องไห้พระองค์ร้องไห้กับเรา เวลาเราทุกข์พระองค์ทรงทุกข์กับเรา เพราะพระองค์คือเพื่อนแท้ เพราะพระองค์รักเรา พระองค์ไม่ได้รักเราเป็นแบบลูกเท่านั้นแต่พระองค์เป็นเพื่อนเวลาที่เราต้องการเพื่อน พี่น้องครับ ให้เราเป็นแบบนั้นต่อกันและกัน ต่อเพื่อนของเรา ถามตัวเองในเช้าวันนี้ บางคนบอกโอ้อาจารย์ ฟังเทศนาแล้วผมต้องกลับไปคิดใหม่ ว่าผมมีเพื่อนแบบไหน และผมเป็นเพื่อนแบบไหนต่อคนอื่น เพราะอะไรรู้ไหมครับหลายครั้งเราใช้คำนี้ง่ายเกินไป แต่เพื่อนแท้ ดูลูกาไว้ครับ ดูพระเยซูคริสต์ไว้ แต่เพื่อนแบบเดมัสเต็มไปหมด เยอะแยะครับ แต่เราไม่อยากจะเป็นแบบนั้น ถ้าเราอยากเป็นเพื่อนต่อใครสักคนหนึ่ง เรียนรู้ในทางของพระเจ้าใหม่ เรียนรู้แบบลูกา เรียนรู้แบบพระเยซูคริสต์แล้ว เราจะดีขึ้น ในความเป็นเพื่อน และเราจะเห็นคำว่าเพื่อนสำคัญมากกว่าเดิม ให้เราร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาครับ